กดดูให้ไวสั่งจองให้ทันเท่านั้นก็พอ พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้ หลังเสือนอนกินรุ่นแรกของเมืองไทย ขึ้นชื่อว่ารุ่นแรกร้อนแรงแน่นอนครับ เรียนทุกท่านสั่งจองให้ทันนะครับ การทำบุญกับพระอรหันต์นั้น ว่ากันว่าเป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์ผลบุญมาก เพราะพระอรหันต์นั้น ท่านได้ละสิ้นซึ่งอาสวะกิเลสทั้งปวง ฉะนั้นแล้วการทำบุญกับท่านจึงมีอานิสงส์ผลบุญที่เร็วและแรง ทั้งการให้ทาน การฟังธรรม หรือการปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุญทั้งสิ้น อานิสงส์ผลบุญของการทำบุญกับพระอรหันต์จะส่งผลให้จิตใจนั้น มีความบริสุทธิ์ผ่องใส ห่างไกลจากขุมนรกอเวจี และเข้าใกล้พระนิพพาน ผลบุญจากการทำบุญกับพระอรหันต์จะส่งผลทันตาเห็นในชาตินี้ แบบปัจจุบันทันด่วนไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ท่านไหนที่ทำบุญแล้วไม่เห็นผลบุญสักที ท่านต้องลองเลือกทำบุญกับพระอริยสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติเคร่งครัด ไม่ยึดติดในลาภสักการะ และไม่ยินดียินร้ายในคำสรรเสริญเยินยอต่างๆ ละแล้วซึ่งอาสวะกิเลสทั้งปวง โดยสายพระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ล้วนแล้วแต่สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลายรูป อาทิเช่น หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่ผางจิตตคุตโต หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ชาสุภัทโท หลวงปู่ล่าเขมปโต หลวงปู่ศรีมหาวีโร หลวงปู่สมชายทิตวิริโย บรรดาเหล่าพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่น ที่ผมเอ่ยชื่อมาข้างต้นนี้ ทุกรูปล้วนแล้วแต่ได้ละสังขารเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานไปนานหลายสิบปี และเมื่อถวายเพลิงสรีระสังขารของพระอริยสงฆ์เหล่านี้เสร็จ กระดูกของท่านก็จะแปลสภาพกลายเป็นพระธาตุ เป็นเครื่องยืนยันถึงภูมิจิตภูมิธรรมในองค์ท่าน ปัจจุบันพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่น ที่กราบได้อย่างสนิทใจ แม้ท่านยังไม่ละสังขาร แต่เส้นเกศาของท่านได้กลายเป็นพระธาตุ ฟันที่แตกหักของท่านได้แปลสภาพเป็นทันตธาตุ เลือดของท่านได้แปลสภาพเป็นโลหิตธาตุ ผิวหนังที่ลอกออกจากองค์ท่าน ได้แปลสภาพเป็นตะโจธาตุ เล็บขององค์ท่านที่ตัดออก ได้แปลสภาพเป็นนขาธาตุ และที่สำคัญ ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ให้พวกเราชาวพุทธได้เข้าไปกราบไหว้ร่วมทำบุญกับท่านได้ หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโต วัดป่าเวรุวันอรัญญวาสีอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ศิษย์เอกในองค์หลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันหลวงปู่ประเสริฐท่านรักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดอุดมคงคาคีรีเขตวัดหลวงปู่ผางแทนหลวงปู่นงที่ได้ละสังขารเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ขณะนี้ทางวัดอุดมคงคาคีรีเขตได้ก่อสร้างเจดีย์หลวงปู่ผางเพื่อบรรจุอธิธาตุของหลวงปู่ผาง และอธิธาตุของหลวงปู่นงเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้กราบไหว้สักการะ อธิธาตุของพระอรหันต์ หลวงปู่ประเสริฐท่านจึงมีดำริให้จัดสร้าง พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้หลังเสือนอนกินรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของเมืองไทยมีมวลสารสำคัญที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ อนาคตในภายภาคหน้า อาจจะมีมูลค่าหลักแสนหลักล้านบาทเพราะมีเกศา จีวร ชานหมากข้าวก้นบาท เล็บมือเล็บเท้าฟันที่แตกหักขององค์หลวงปู่ประเสริฐเป็นมวลสารอยู่ในพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้ หลังเสือนอนกินรุ่นนี้ครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างสมทบทุนก่อสร้างพระมหาเจดีย์หลวงปู่ผางณวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น สร้างน้อย60 ลังหรือเท่ากับ 6,000 องค์เท่านั้น ขณะนี้สมาชิกในกลุ่มวัตถุมงคลหลวงปู่ประเสริฐมีสมาชิกมากกว่า 70,000 คน สร้างน้อยแค่ 6,000 องค์เท่านั้นและเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่ประเสริฐเป็นรุ่นแรกของเมืองไทย ยังไม่เคยมีการจัดสร้างพิมพ์นี้มาก่อนทุกท่านลองคิดดูเอานะครับว่าจะร้อนแรงขนาดไหนไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ขอให้ทุกท่าน สั่งจองให้ทันก็พอครับ การันตีฝังตะกรุดทองคำแท้ในลัง5องค์ การันตีหุ้มทองคำแท้ในลัง2องค์ การันตีฝังตะกรุดเงินในลัง18องค์การันตีเนื้อเรืองแสงในลังและมีรายการเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมาย หลายรายการอาทิเช่น เซอร์ไพรส์เนื้อเหล็กเปียกไม่ตัดปีกจารมือหลวงปู่ประเสริฐจำนวน9องค์ เนื้อน้ำมันผงว่านจินดามณีเรืองแสงฝังตะกรุดเงิน9ดอก ฝังเพชรจำนวน9องค์ เนื้อสายรุ้งพญาเสือฝังตะกรุดเงิน9ดอกฝังเพชรจำนวน9องค์ เนื้อจินดามณี ฝังตะกรุดทองคำแท้9ดอกจำนวน9องค์ เซอร์ไพรส์องค์ครูติดหน้ากาก1องค์ เนื้อเหล็กเปียกจารมือหลวงปู่ประเสริฐ ฝังทองไหลฝังพลอยแดงจำนวน9องค์ เซอร์ไพรส์องค์ครูไม่ตัดปีก ฝังทองไหลฝังเพชรจำนวน3องค์ร่วมบุญเช่าบูชา พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้ หลังเสือนอนกินรุ่นแรกรุ่นละ350 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ3ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษก ในวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ พระอุโบสถวัดป่าเวรุวันอรัญญวาสี จังหวัดอุบลราชธานี โดยมี3พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองอุบล ร่วมปลุกเสกดังนี้ครับ 1. หลวงปู่ประเสริฐวัดป่าเวรุวันอรัญญวาสี 2. หลวงปู่ทองดีผาสุโก วัดอรุณวนาราม 3. หลวงปู่รอดธรรมทินโน วัดกุดคูน พร้อมด้วยคณะสงฆ์สายพระป่าธรรมยุทธ วัดป่าเวรุวันอรัญญวาสี ร่วมสวดอัดพระคาถาพุทธาภิเษกอย่างเข้มขลัง
สมัยก่อนหลวงปู่ผัง เพิ่นเป็นฆราวาส ไปถามเพิ่นเถอะเนี่ย ไปบวชใหม่ๆไปถามธรรมะเพิ่น ยาปู ยาปูบวชจักกี่ปีจังรู้ทางเห็นทางจังรู้ธรรมเห็นธรรม เพิ่นบอกว่านิสัยเฮามันเป็นมาแต่ฆราวาส เมื่อหนึ่งคืนหนึ่ง24 ชั่วโมงนี่ กินข้าวแลงแล้ว เฮาสวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งนั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งเพิ่นว่า พอตี 4ลุกขึ้นมาสวดมนต์อีกชั่วโมงหนึ่งนั่งสมาธิอีกชั่วโมงหนึ่ง เมื่อหนึ่งคืนหนึ่งเฮาได้ไป4 ชั่วโมงเพิ่นว่า บัดนี้20 ชั่วโมงนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาประกอบสัมมาอาชีพ เฮ็ดบ่หยุดมันก็ได้เฮ็ดบ่หยุดมันก็รู้เฮ็ดบ่หยุดมันก็เห็น ถ้าเฮามื้อนี้นั่งมื้อนี้บ่นั่ง มื้อนี้สวดมนต์มื้ออื่นบ่สวด บัดยามคิดมันจังมาเฮ็ด มันบ่ต่อเนื่องเพิ่นว่า สมมติว่าซุมแม่ออกนี่ไปดำไร่ดำนา คันมันสิแล้วแล้วบัดนี้ก็โอ้ย นอนซะก่อนเถาะ มื้ออื่นจังมาซ้ำซะดำนาให้นี่มัน บานคันไปฮอดแล้วเรียบร้อยก็ นอนที่บ้านกินข้าวแล้วนอนซะก่อนเนาะมันใกล้สิแล้วแล้ว นอนมันเผลอหลับสันติบัด คันเผลอหลับว่าซั่นโอ้ยค่ำดอกบ่แล้วซ้ำให้นะ มื้ออื่นไปใหม่อีกก็ใช้อุบายตัวเก่านี่ล่ะกิเลสมัน เฮาตามกิเลสเฮาบ่ทัน คันตามทันมันก็ได้ของดี เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆอย่าขี้คร้าน เฮ็ดบ่หยุดมันก็ถึงจุดที่หมายเลย ไปจอบเบิ่งเพิ่นนั้น เฮ็ดความเพียร เพิ่นย่างจงกรมนี่อายุ76 ปีนี่ย่าง6 ชั่วโมงพุ่นเด้ หลวงปู่ผาง ที่แรกก็บ่รู้หรอก ข้อวัตรปฏิบัติจั่งใดเดินจงกรมจั่งใดนั่งสมาธิจั่งใดก็บ่รู้ เอาไปมาไปจอบเบิ่งเพิ่น 6 โมงแลงนี่เพิ่น 6 โมงแลงนี่เพิ่นจะจุดเทียน เดินจงกรม เที่ยงฮอดเที่ยงคืนเด้ 6 ชั่วโมง จากเที่ยงคืนไปหาตี 2 นั่งสมาธิอยู่ 2 ชั่วโมง จะเอนกายนอนท่าไสยาสน์อีกชั่วโมงหนึ่ง ฮอดตี 3 ตี 3 เพิ่นก็ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ทำความสะอาด ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเรียบร้อยก็ออกมาจุดเทียนเดินจงกรม ฮอด 6 โมงเช้าออกบิณฑบาต เพิ่นเฮ็ดอยู่จั่งซั้นตลอด บาดนี้คันเฮาอยากได้ คือกันกับเฮามาวัดจั่งซี้นะ มาแล้วเรียบร้อย <coughs> ครูบาเพิ่นก็พาสวดมนต์ บาดนี้คันอุบายของกิเลสมันบอกว่า ข้าน้อยบ่ทันกินข้าวแลงเด้ สิกลับบ้านก่อนล่ะ ย้านเพิ่นพานั่งสมาธิ เอาไปเอามาแล้ว เฮารู้ว่าทันอุบายกิเลส ก็กลับบ้านนะ กลับบ้าน คันไปนั่งอยู่บ้านจักคราวหนึ่งมันก็นอนเถาะ นอนเถาะ เดี๋ยวมื้ออื่นต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นมันสิตื่นบ่ทันนึ่งข้าวไปใส่บาตร มันบ่อึดแต่อุบายมันสิมาแก้เฮาเด้ อุบายนี่มันหาหลายอย่าง ถ้าเฮาตามรู้มัน ถ้าเฮาบ่สนใจว่าซั่นมันก็บ่ได้ ของดีอยู่นำเฮา ของดีอยู่นำเฮาน่ะ อยากได้เฮ็ดเอา บ่อยากได้ มันก็บ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวอย่าฟ้าวติง นั่งฟังซะก่อน อย่าฟ้าวไปสนใจมันเถาะ อย่าฟ้าวอยากทำบุญ อยากทำก็จั่งค่อยทำ นั่งนิ่งๆ ซะก่อน นั่งเบิ่งใจเจ้าของซะก่อน นั่งเบิ่งใจเจ้าของซะก่อน เบิ่งอารมณ์ เบิ่งความคิดเจ้าของซะก่อน จิตมันไปไสแน่ วาดมโนภาพขึ้น ให้คันเฮาศรัทธาในพระพุทธเจ้า วาดมโนภาพขึ้น ให้เห็นเป็นพระพุทธรูป ดึงความคิดเข้าไปหาใจเฮา มันคิดไปบ้านก็ดึงกลับมา คิดไปหาข้าวหาของหาเงินหาทองก็ดึงกลับมาซะก่อน ในขณะนี้ ในขณะที่เฮานั่งภาวนาอยู่ สูดลมเข้าทางขวาก็พุทโธ สูดเข้าเท้าสูดลมเข้าทางขวากับพุท หายใจอมออกทางซ้ายก็โธ พุทโธ พุทโธท่องให้มันทีๆเข้า อย่าไปสนใจกับเรื่องอื่น เดี๋ยวนี้เอามาบำเพ็ญ รักษาศีล หลวงปู่ผางเพิ่นบอกว่ารักษาสามปลายจึงหายสามโทษเพิ่นว่า ปลายใดก่อนหมู่ ปลายดิ้น บอกแวบๆอยู่ในกับปลายดิ้นนี่นะ ด่ากัน กันเครียดแล้วโมโหขึ้นปลายตีนย่างไปหากันที่ว่า ด่ากันถกเถียงกันแล้วโมโหขึ้นปลายตีนย่างไป พอไปหอดปลายมือตบกันมันตบตีกันชกต่อยกัน นี่เพิ่นว่า หลวงปู่ผางเพิ่นว่าต้นศีลต้นธรรมอยู่ในนี่ รักษาสามปลายจึงหายสามโทษปลายลิ้นปลายตีนปลายมือนี่แหละมันสำคัญ แต่ว่าเฮามาในขณะที่ว่ามาบำเพ็ญกุศลถือว่ามา เอาบุญกฐิน คือมื้อโฮมมื้อนี้ แล้วเรียบร้อยก็ให้สำรวมรักษาศีล ศีลก็รับแล้ว คำว่าปาณาติปาตาเวรมณีเวรมณีก็เป็นการละเว้นจากความชั่ว ถือเอาแต่สิ่งที่มันดี รักษาไว้เพิ่นว่า อาทิตย์หน้าก็บ่ให้หยิบของทานเพิ่นว่าก็เวรมณีเป็นการละเว้น กาเมก็บ่ให้ไปเสพกับลูกเปียเมื่อผู้อื่น ครอบครัวเจ้าของบ่เป็นหยังเพิ่นว่า แต่นางวิสาขานี่เพิ่นก็มี นางวิสาขานี่สำเร็จเป็นพระโสดาบันเด้ เพิ่นได้เป็นพระโสดาบันแต่เพิ่นยังแต่งงานอยู่ ยังเสพสมกามอยู่เพิ่นว่า สมัยก่อนสมัยครั้งพระพุทธเจ้านี่นางวิสาขา เพิ่นออกเฮือนไปพอเพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นก็ไปอยู่นำอุปถากพ่อผัวเพิ่น พ่อผัวนี่ก็เป็นนักบวชถือศาสนาเชนศาสนาเชนคำว่าศาสนาเชนเนี่ยคือศาสนาชีเปลือย นุ่งล่มห่มฟ้าซุ่มนี่บ่มีผ้านุ่งนักบวช ว่าแต่งงานแล้วเรียบร้อยนั้น เมื่อหนึ่ง เตรียมข้าวปลาอาหารแล้วกำลัง ป้อนอาหารพ่อผัวอยู่ พ่อของสามี พอถัดจากนั้นเห็นพระคุณเจ้าเพิ่นไปบิณฑบาต พอหันหน้ามาเห็นพระคุณเจ้ายืนอยู่หน้าบ้าน เพิ่นก็ได้บอกว่าอ๋อพระคุณเจ้า วันนี้ไม่ว่าง พ่อเขากำลังรับทานของเก่าอยู่ เพราะว่าสำนันนะพ่อผัวเครียดบอกไง นึกว่าลูกไผ่ ว่าให้เจ้าของกินขี้กินเยี่ยวอยู่ของเก่าเพิ่นว่า แต่ความหมายของนางวิสาขานั้นเพิ่นบ่ได้ว่ากินขี้กินเยี่ยวดอก เพิ่นบอกว่ากินบุญเก่ากินบารมีเก่าแต่เพิ่นบ่เว้าชัดเจนเพิ่นว่า เครียดให้ลาลูกไผ่นี้ กลับบ้านเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าบ่เอาแล้วสิมาว่าพอกินของเก่ากินหมดขูดนี่กินขี้กินเยี่ยวได้บ่เอาเพิ่นว่า เอาแต่พอบ่ให้อยู่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าก็จะกลับบ้าน แต่ว่าข้าทาสยิ่งซ้ายนี่อย่างละ500พุ่นเนี่ย สร้างมางอกไว้ก็อย่างละ500ตัวข้าทาสบริวารยิ่งซ้ายนี่ก็อย่างละ500คน เงินคำก็อย่างละ500เล่มเกียน จะขนกลับหมดเพิ่นว่า บัดนี้พอผัวก็ได้ตกใจ ที่ขนกลับไปจังไดเอามาให้พ่อดอกกลับถ้าพ่อบ่ให้อยู่ก็จะกลับ แต่ว่า พ่อบ่มีผู้อุปถากภาคเพียรเด้เพิ่นว่า ถ้าพ่ออยากอุปถากภาคเพียรให้ลูกไผ่อุปถากภาคเพียรนี่ พ่อต้องให้ลูกไผ่ได้ทำบุญเพิ่นว่า เอาตกลงเพิ่นว่า บัดนี้นางวิสาขาก็ไปตั้งโตโม อยู่กลางแจ้ง จากบ้านนางวิสาขาไปถึงพระพุทธเจ้าอยู่นี่500โยชน์ โยชน์หนึ่ง16 กิโล หลักกิโลเฮาเนี่ย16 กิโลต่อหนึ่งโยชน์มันว่า500 กิโลนี่มันสิเป็นจากร้อยจากพันกิโล พอผัวนางวิสาขาเพิ่นได้ว่าโอ้ ตายแล้วเพิ่นว่า นางวิสาขาเป็นบ้าแล้วไปจุดธูป ขออาราธนาพระพุทธเจ้า มาสันเขาอยู่ในบ้าน เมื่ออื่นมันมาสิมาทันกันแล้ว แต่ว่ากับปากว่าได้ญาติลูกไผ่หนีกลับบ้าน แต่ก็ต้องเบิ่งคือกัน บัดนี้พอนางวิสาขาจุดธูปแล้ว ก็มาสั่งข้าทาสบริวารนี่ ให้เฮ็ดข้าวปลาอาหาร ที่ว่ากราบอาราธนาพระบรมศาสดา กับ สาวกของพระพุทธเจ้า500 องค์ มนมาฉันเขา แล้วเรียบร้อยก็ ให้พระพุทธเจ้าเพิ่นเทศน์ ให้ฟังว่าซั่น พอวางสันแล้วเรียบร้อยปากบ่ได้พ่อผัวก็ปากบ่ได้นางวิสาขาก็สั่งให้ข้าทาสบริวารยิ่งชาย เฮ็ดข้าวปลาอาหาร ตื่นเมื่อเช้ามาพระพุทธเจ้าเพิ่นเสด็จมา กับสาวกของเพิ่น500องค์ มา พอถึงเวลาสิถวายภัตตาหาร ไปเอิ้นพ่อผัวมาว่านั้นพ่อผัวได้บอกว่าเอาเฮาก็เลี้ยงพระเฮาอยู่ พระอาเกโลกนี่หรือว่าพระชีเปลือยนี่500องค์คือกัน บ่ไปหรอกเพิ่นว่าอยากถวายถวายเลย อยากกล่าวคำถวายถวายเลยเพิ่นว่าบ่ไป เอา ยอมให้พอได้แต่วันนี้ถ้า ถึงเวลาฉันเขาแล้ว อาราธนาพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนา พอขัดบ่ได้ พอต้องมาว่า กล่าวคำถวายนี่ อนุญาตให้อยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นจะสื่อขึ้นแสดงธรรมไปเชิญพ่อมาที่บ้าน พ่อก็บอกว่าบ่ไป ถ้าอยากให้พ่อไปนี่กั้นม่านไว้เกียรติสั้นกันนะ เกียรติสั้นก็ได้เพิ่นว่า บัดนี้นางวิสาขาก็สั่งให้กั้นม่านเจ็ดชั้น กราบอาราธนาพระพุทธเจ้าหรือพระบรมศาสดาขึ้นแสดงธรรม พุทธเจ้าเพิ่นก็เปล่งเสียงสีเรือหนาด เจาะจงไปให้ พ่อผัวนางวิสาขานี่อยู่หลังม่านสันติเกต มันก็เจาะจง เสียงในเปล่งเข้ากลหูเลยครับ ได้ยินชัดเจน บัดนี้เสียงพุทธเจ้าไพเราะ มวนหูยินในธรรม บัดนี้ก็ค่อยเปิดม่านสั้นที่เจ็ดเข้ามาสั้นที่หก เปิดสั้นที่หกมาสั้นที่ห้า สั้นที่ห้ามาสั้นที่สี่ สั้นที่สี่มาสั้นที่สามสั้นที่สามมาสั้นที่สอง เงียงหูหน่อยฟังมานะ สั้นที่สองก็มาสั้นที่หนึ่ง มาเห็นแล้วรูปพุทธเจ้าสวยงาม เสียงไพเราะ พอถัดจากหันก็ไปกราบตักพระพุทธเจ้า นั่งฟังธรรม พอนั่งฟังธรรมจิตมันมีศรัทธาความเชื่อ มันก็ดิ่งลงเป็นสมาธิ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เพราะว่าสันคิดเห็นบุญคุณของลูกสะใภ้คือนางวิสาขา ไปกราบตักนางวิสาขามัน ไปขอดูดนมลูกสะใภ้ ว่าเพิ่นเกิดใหม่ในศาสนา เพิ่นจังว่าวิสาขาปรมามิตาเพิ่นว่าถือนางวิสาขานี่เป็นบิดามารดาเพิ่นว่า เพิ่งเกิดในศาสนาใหม่ได้มีดวงตาเห็นธรรมคือสำเร็จเป็นพระโสดาบันบัดนี้ ซุมเฮานี่ก็ตั้งใจ เฮ็ดมันก็ได้ บ่ได้หลายมันก็ได้หน่อย แต่ว่ามันสิมีความเฮ็ดดูมันบ่ คันมันดูมันเราเฮ็ดได้ อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้ อันเมื่อใดบ่ได้มาวัด เฮาก็นั่งอยู่ในห้องนอนเฮาน่ะกราบที่นอนเรา ระลึกถึง พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามหนเด้อ มาเหลือสูดลมเข้าตั้งหัวนี่ก็พุทหายใจลมออกทางซ้ายนี่ก็โธ พุทโธ พุทโธอยู่หั่น มันเมื่อยบ่มันเมื่อยก็นอนลงทาสยาน นอนกำหนดไปพุทโธพุทโธจนว่ามันดับไป เอาอยู่นั่นทุกวัน อย่าเฮ็ด อย่าขานเพิ่นว่า ให้ฝึกฝนอบรมมัน ถ้าบ่ฝึกผู้ใดสิมาฝึกให้เฮา พ่อแม่ปู่ย่าตายายล่วงลับหลับขันไปหมดแล้ว ก็ยังเหลือแต่เฮา ซุมลูกซุมหลานนี่แหละหลวงปู่ปางเพิ่นว่าลูกกำพร้าพ่อแม่ยังหมด ตายบ่มีกองฟ้อนจุดสุมบ่มีหมู่เพิ่นว่าไปเบิ่งประเทศอินเดีย 4,000 กว่าปีแล้วไฟบ่ยอมดับเลย เพราะว่าคนหลาย อยู่ประเทศอินเดียเนี่ยคนหลายร้อยหลายหมื่นหลายพันหลายแสน แต่ว่าคนผู้เฒ่าสมมติว่า70-80เนี่ย ต้องไปเช่าตึกอยู่เลย รอบแม่น้ำคงคามหานาทีคันผู้ใดตายแล้วเขาเจ้าก็ยกขึ้นกองฟ้อนเลย กองฟ้อนนั้นบ่เคยดับ แต่ว่าเขาจะเฮ็ดกองฟ้อนไปในแม่น้ำคงคาไปเฮ็ดแท่นหินไว้ พวกกษัตริย์ พวกแพทย์ พวกพราหมณ์ แต่ก็พวกคนจัณฑาล ไปเผาแท่นเดียวกันบ่ได้ เขาบ่ให้เผา ฟืนนี่อึด นี่เพิ่นจังว่า คนเฮานี่ถ้าอยากได้ของดีเฮ็ดเอา ก็คืออยากได้เงินก็จงต้องเฮ็ดเวียกอยู่ อยากได้ข้าวก็ยังดำนาอยู่ อยากได้สมาธิก็ต้องเฮ็ด สิไปรอให้ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ มีมื้อหนึ่งหลวงปู่ผาง พอดีหลวงปู่จือเพิ่นไปเที่ยวธุดงค์กลับมาเพิ่นมาถามธรรมะ ญาปู่ ญาปู่ ผมอยากรู้ธรรม ญาปู่เมตตาซอยแหน่ เพิ่นว่า เมตตานี่เมตตาได้อยู่ ชี้ทางให้ได้อยู่ แต่ว่าเมตตาให้ได้มรรคผลนิพพานนี่บ่ได้ ต้องเฮ็ดเอาไผเอามัน เพิ่นว่า อันซั้นผมมาสิได้ คันกินแล้วนอนมันก็บ่ได้ คันกินแล้วเดินจงกรมนั่งสมาธิได้ เพิ่นว่า พอดีเพิ่นก็ได้ว่า ผมอยากรู้ว่าจิตพระอริยเจ้าเพิ่นอยู่อารมณ์ใด เพิ่นว่า เพิ่นก็ได้บอกว่าจิตพระอริยเจ้าเพิ่นอยู่อารมณ์เดียว เอกัคคตาจิต เอกัคคตารมณ์ ลมกับจิตนี่รวมเป็นหนึ่งเดียว จิตพระพุทธเจ้า แต่ว่ายามเข้าฌานนี่แหละ จิตเป็นพระพุทธเจ้า กายก็เป็นพระพุทธเจ้า แต่ยามถอนออกมาเนี่ย จิตเป็นปุถุชน กายก็เป็นปุถุชน เพิ่นว่า คันเฮ็ดได้ เฮ็ดเอา บางเทื่อบุญบารมีแต่ละคนสร้างมาบ่คือกัน บางคนก็สร้างสมอบรมมาหลาย บางคนก็บ่ได้เฮ็ด สร้างสมอบรมมาหน่อย แต่ว่าไปบำเพ็ญแล้วเรียบร้อย อยากได้คือกันมันบ่ได้เด้ คือกันกับเฮาหาเงิน ผู้นี้ตื่นเดิกลุกเช้าไปหา มันก็ได้หลาย ผู้ขี้คร้านว่าซั่นนอนตื่นสวยๆ ก็ไป มันก็หาบ่ได้ท่อหมู่ อันไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน คันนอนตื่นสวยไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันก็บ่ได้หลายท่อหมู่ บ่แล้วเร็วท่อหมู่เพิ่น ผู้ใดตื่นเดิกลุกเช้าก็ได้หลาย นี่เพิ่นว่าเปรียบเทียบแล้วกับส่ำเฮาเฮ็ดสมาธิ